ครับอยู่กับผม ทอพลจันทร์ดัมซิ่งครับ วันนี้มีโอกาสได้มา ร่วมงาน กับรถหล่อครับงานปากบ่อ อยู่กับ F สิบแปด สายยุ่น ทีมงานพลังทรัพย์ครับ แต่ว่าวันนี้มาวิ่งงานปากบ่อ ก็ถือว่าเป็นงานหมูนะโอ้รถคันนี้ลูกเล่นเยอะครับกันชนเขาเนี่ย มีขึ้นมีลง สวยครับสวยถือว่าสวยมาก ครับรถผมก็มาครับวันนี้ได้มาช่วย วิ่ง ได้มาช่วยวิ่งครับวันนี้ นี่แปลงตรงนี้นะครับ เทกันตรงนี้ครับ โอ้แต่ว่าวันนี้เหนื่อยครับโอ้ดินติดกระบะครับโอ้ สองเที่ยวยกดำสองเที่ยวยกดำครับ สายบันเทิง เดี๋ยวจะพาชมครับ รถเขาวิ่งอยู่โซน เมืองบุรีรัมย์ครับเมืองบุรีรัมย์ อำเภอเมืองครับ ดูนะกันชนเขานี่ สวยงามครับสวยงาม ผมก็ยังชอบนะครับ ใครเห็นเขาก็ว่าสวยครับ อืม อ้าว พาชมรอบๆครับ สวยครับจัดถือว่าดีครับสวยอะไรเขา แต่จะให้ชม ใกล้ๆครับ นี่ให้ชมใกล้ๆ กันชน โอ้ชอบแต่กันชนเขานี่นะครับ ต้องขับนี่ต้องดูแลอย่างดีนะลืมลืมยกขึ้นไม่ได้ครับเวลาขนดินหนักๆนี่ สังกัดบ้านนอก ทีมงานพลังทรัพย์ ชมหมวก สไตล์ยุ่น มันจะมีเครื่องเสียง เครื่องเสียงเปิดทุกวันครับเปิดจนบลูทูธแบตหมด ชาร์จใหม่เปิดใหม่ทุกวันครับ ชาร์จใหม่เปิดใหม่ทุกวัน ถือว่าได้มา ร่วมวันนี้ครับมาช่วยครับวันนี้ งานช่วยเห็นวิ่งคนเดียวครับน่าจะเหงาครับ อย่างประมาณนี้นะครับผมไปก่อนครับสวัสดีครับ